ที่ทำให้ผอดีต้องออกมา อย่าง กับระดับประเทศนะครับเพราะว่างานปกป้องเนี่ยผมได้ทำไว้ตั้งแต่สมัยวัดธรรมกายถูกถูกบุก เอา ดี เอส ไอ เอาทหารเอาตำรวจเป็นหมื่นเข้าไปนะครับปิดล้อมเนี่ย ผมและทีมงานแล้วก็รุ่นพี่ผมก็ไปช่วยกันตั้งตลาดกลางคลองสามอ่ะไปยันไว้อ่ะเป็นเป็นเดือนเดือนอ่ะ จนกระทั่งเขา ยึดวัดธรรมกายไม่สำเร็จ นี่ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับที่ ที่ได้ทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ในเรื่องของ ทำไมต้องออกมาปกป้องระดับประเทศ ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะเมื่อสักประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมั้ง มันมีอยู่วันหนึ่ง ที่มีการเอาตำรวจ ไปไล่จับพระผู้ใหญ่ นะครับที่วัดวัดสะเกตวัดบุเขาทอง แล้วก็ วัดสามพยา วัดสามวัดสัมพันธวงศ์ โดยข้ออ้างก็คือเรื่อง ไปยัดคดีให้พระผู้ใหญ่เรื่องเงินทอนวัด สื่อต่างๆ ประโคมข่าวมามากมายเลย พระทำไม่ดีอย่างงู้นพระทำไม่ดีอย่างนี้ แล้วพระผู้ใหญ่ทั้งสามรูปเนี่ยนะครับเป็นพระที่บวชตั้งแต่เป็นสามเณร แล้วอยู่วัดหลวงด้วยนะครับวัดดังๆหมดเลย แต่กลับถูกกระทำย่ำยีขนาดนี้ฮะ เย็นวันนั้นผมไปที่ภูเขาทอง ผมก็สงสัยว่าทำไมไม่มีทีมทนายไม่มีฝ่ายกฎหมายหรือมัคคทายก เอ่อป้องกันไม่พระถูกจับไป จับสึกและติดคุก ผมสงสัยผมไม่ถาม ปรากฏว่า เอ่อ มีอยู่คนหนึ่งที่อ้างที่ผมไม่รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมนะเขาอ้างว่าเขาเป็น เป็นฆราวาสที่ดูแลพระ อยู่ บอกว่ามันมีเจ้าหน้าที่ ที่มากับตำรวจเนี่ยแล้วก็ชี้ไปข้างบนบอกว่า เบื้องบนสั่งมา ชี้อย่างเงี้ยอ้างอย่างเงี้ย แล้วก็อ้างว่าให้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร